สวัสดีจ้า วันนี้มาดูวิธีการ เสียบยอดนะ เสียบยอดไม่ยากนะครับ ก็จะทำให้ดูเลย อันดับแรก ก็ต้องมียอดสะเดา อันนี้เป็นสะเดา มันอร่อยดีเนาะ ต้นไหนอร่อยๆแล้วก็เอายอดมาเลย นี่ ช่วงนี้ข้อดีคือมันติดง่าย มันแข็งแรง เดี๋ยวยอดนี้ติดแล้วเดี๋ยวต่อให้ดูเนาะ ใส่สักสองกิ่ง โอเค เลือกยอดมาก็เอายอดดีๆหน่อย ลองกันเลย อันดับแรกก็เลือกกิ่งประมาณสัก1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วเนาะ ประมาณสัก3 นิ้ว ตัดเลย แบบนี้ พยายามให้มันสะอาดสะอาดสักหน่อย แผลมันคมๆ ถ้าสกปรกมันจะเน่า เวลาผ่า ตั้งใจ ช่วงนี้อากาศยามฝนมันติดง่าย นี่ พอได้แล้วปุ๊บก็ เล็งมันสวยๆ ให้มันตรงให้มันสวย พอตรงสวยแล้วปุ๊บ ต้องฝาน ให้มันเห็นเยื่อเจริญ เยื่อเจริญก็คือสีเขียวๆแล้วเนาะ ติดกันกับ เปลือก ที่ต่อมาก็ปาด เราปาดฝั่งนี้ อันนี้เป็นเทคนิคการปาดตัวที ตัวทีก็คือปะที ภาษาอังกฤษ ปาดปุ๊บ กรีดลงเลย สมมติประมาณนี้เนาะ เรากรีดลงยาวกว่านี้หน่อย มันต้องถึงประมาณนี้ ตัดแล้วก็แงะออก ช่วงนี้จะดีหน่อยมันติดง่าย ยางมันเยอะ ยางเยอะเปาะเลือกลอกปอก ลอกเปลือกง่าย นี่ ประมาณนี้ หักจ่อย อันนี้ซื้อตลาดนัดตอนโพด ลองเอาของง่ายๆไม่ต้องแพง เอาง่ายๆมันใบสะอาดก็พอ ทีนี้พอ มันต้องเสียบตรงนี้ติด นี่หน่อยเนี่ย ต้องบากปากหน่อยเนี่ย นี่ โอเค เห็นไหมสังเกตมันหลอกง่ายยามนี้ ยามฝน นี่ สังเกตคือฝั่งนี้มันจะโดนเยื่อเจริญ แล้วก็ฝานหน่อยนะ เนี่ย เดี๋ยวติดกันง่ายๆ นี่ ประมาณนี้แหละ วิธีต่อมาก็ใส่ถุงพลาสติก ถุงประมาณ4 นิ้วครึ่งคูณ7 นิ้วเนาะ ก็ปาดกันฝน มีอะไรมากนะกันฝน กันน้ำเข้า ประมาณ2 อาทิตย์ก็ติดแล้วเนาะ นี่ก็สวมกันน้ำแหละ ปึ๊บ ต่อมาก็เป็นฟอฟางรุ่นใหญ่หน่อย แบบถ้าเป็นเส้นนั้นมันจะกันน้ำไม่ค่อยได้ เอางี้แหละง่ายดี ทั่วๆไป ก็ตัดมาประมาณสัก60 เซนก็ได้ ตรงนี้ทำง่าย ใครอยากลอง ลองทำเลยเด้อ ทำเรื่อยๆก็จะเป็น นี่ก็ไม่มีอะไรมากก็ทับเลย เหลือยอดไปหน่อยนะ ดึงแน่นๆเลย มือหลวม แม่ดึง เอามาใหม่ เอาใหม่ ถุงพลาสติกมันเคลื่อน <laughs> โอเค เอาใหม่ มันลื่นเนาะ เย่ แน่นๆเลย แล้วก็มัดปม ฉีกครึ่ง ปึ๊ด หนึ่งรอบ รอบที่สอง แล้วก็มัดเหมือนพิรอดเลย ประมาณนี้แหละ แล้วก็ดูต่อไปเนาะ วิธีต่อไปมาดูเนาะ ว่ามันติดไหม นี่ ดูผลงานเก่าติดไหมครับ นี่ต่อไปสามกิ่งเนาะ กิ่งนึงมันไม่สมบูรณ์ มันก็เน่าไปแล้ว แต่สองกิ่งมาดูนะติดไหม นี่มัดไว้ นี่ดูแผล นี่ครับ นี่ติดแล้วครับ เนี่ยยอดขึ้นละ อันนี้เหยื่อเจริญมันจะเป็นสีเขียวเนาะ เนี่ยเชื่อมกันละ กล้องโฟกัสไม่ได้ มาเนี่ยนะติดแล้ว ดูสังเกตนะเหยื่อมันจะสวยดี ติดกันดี นะต้น อันนี้อีกยอดหนึ่งที่เราต่อไว้ มาดูกันติดไหมดูเด้อ ปาด นี่ สรุปคือติดสอง นี่เป็นสะเดาทวาย ตัวใหม่นี่เป็นสะเดามัน ขมด้วยมันด้วยอร่อยดี ครับผมวิธีง่ายๆเนาะลองทำดูนะ อันนี้ให้ตัดให้ดูนะเหมือนกัน แต่อันนี้มันเน่า เพราะว่ายอดไม่สมบูรณ์ด้วยอาจจะมีปัจจัยอื่นด้วยฮะ ยอดเก่ามันเป็นแผล ยอดเก่าเป็นแผล ต้องดึงออกนะออกไหม นี่ไง มันก็ยังเขียวอยู่นะ แต่ว่าน่าจะเสียแล้ว โอเคแค่นี้นะกันนะ โอเคครับ ติดแล้วสะเดาทวายสองยอดแล้วก็สะเดามัน ลองดูประมาณ2 อาทิตย์ครับจะรู้ผล แค่นี้ครับสวัสดีครับ